นะแต่23อยากได้แบบเผ็ดๆก็ นี่น่าจะพอดีละนี่นะ นี่น่าจะพอดีเราก็ผสมก่อนเอ้ย อุ้ยมันคือเป็นตาแซ่บแท้เนาะบาดนี้เนาะเผ็ดจริงคล้นบาดนี้ เด้อ นี่ โอ้ย นี่มันยังพริกป่นนี่มันยังสิแซ่บส่วนก๋วยเตี๋ยวแห้งกันนี่เลย เจอเมษา แซ่บส่วนพริกอันนี้ซื้ออยู่ตลาด ได้แห้ง นะ หมูเป็นหมู เพราะว่าต้มเอง โอ้ยแซ่บ หิว แซ่บ แซ่บเลย พริกจอมยุทธนี่แซ่บดี แซ่บ ก๋วยเตี๋ยวก็แซ่บ ก๋วยเตี๋ยวเมษาเส้นเพิ่นสิหนึบเหนียวพอดี แซ่บ มันอร่อยไปหมดเลยอ่ะ เผ็ดกะคือว่าล่ะก็แล้วแต่ จ้าขอบคุณจ้า
อร่อยไหม
แซ่บเผ็ด เฮ้ยจะกินเล็กลวกเส้นแล้วก็น้ำซอสใส่
ครับครับ
มันเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งนะ
โอเค
เอาหมูลงไปต้มก่อน
ครับ จะอาบน้ำ
เปิดตู้เย็นให้ยังนะ 23 บ่ค่อย 23 อยู่เทิงๆ แล้ว บ่มาอ่นกับลูก มันกระแสมันบ่ดี กระแสมันลบ บางทีลูกคนใหญ่ก็จั่งมันอิหยังหลอนๆ จั่งใดเนาะ <laughs> งง ก็เลยบ่อยากยุ่งกับลูก แซ่บ ห่าเทื่อมันอยากเว้าหยังมันก็เว้าจั่งซี้เนาะ หมูนี่บ่กินได้บ่ ติดคอวะ โอ้ย แซ่บ แซ่บอีหลี ซื้อเลยบ่ผิดหวัง ซื้อก๋วยเตี๋ยวเมษาแล้วซื้อหมากพริกป่นไปนำ เพราะว่า เพราะว่าหมากพริกอันของจอมยุทธนี่ สะอาด เผ็ด หอม หอมเหมือนคั่วเองเลย มันสิบ่มีเศษฝุ่น มันสิบ่มีอันฝุ่น บ่มีหยังเลย กินนี่บ่แหยะปากนะแหม กินเข้าไปคือบ่หัดปาก เออ ถ้าซื้อก๋วยเตี๋ยวก็ต้องซื้ออันพริกป่นไปนำ ถ้าซื้อพริกป่นต้องซื้อก๋วยเตี๋ยวไปนำ เชื่อฉันโลด คันซั้นเธอสิเสียใจ แต่ว่ามันเผ็ดแล้วล่ะ แต่ว่าซื้อไปคู่กัน เขาเป็นคู่หูดูโอ เธอเข้าใจบ่ เออ ขอโทษ หมูนี่บ่เอาแล้วเด้อ อิ่ม หย่ำบ่ลงแล้ว ดีเด้อนี่ที่เฮ็ดหน่อยนี่เนาะ ที่แรกว่าสิเฮ็ดสองห่อพุ้นเด้ ย้านบ่อิ่ม พุ้นน่ะ บ่ไหวแล้ว พอ กินบ่ลงแล้ว แซ่บ จัดเลยค่ะ ติงๆ เลย กระทะก็ใช้ดี 23 ใช้มาเป็นปีกว่าละ บ่มีปัญหาหยัง สำหรับใครที่ถามว่ากินหมดไหม บ่หมดเด้อ เหลือหมู หมูนี่กินบ่ไหวแล้ว มันติดคอแล้ว ถ้าเธอเฒ่าไปเธอสิฮู้ดอกว่า เป็นจั่งใด